ผู้อื่นจะใส่
ไปหาเพิ่น
เอาสีแรง
เพิ่นอยู่ไสไว้ตึง
เพิ่นไปพาใส่คิวหลายมื้อแล้วเพิ่นสิมา
สวัสดีจ้ายายปึ่ง ชาแนล พามากินซกเล็กได้อพี่น้อง มา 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 มากินนำกัน เอฟซีทางไหน
มีแต่ผู้ที่สวยแม่นบ่
เอ้ย มีแต่ผู้สวยๆ ยายหนูยายสีมาคือเก่าล่ะ เพิ่นสิมาทูจ้าอยู่
ได้ละสวยอยู่บ่
เห็นอยู่
สวยละตัว มันน่ะใกล้สิเที่ยงล่ะ
ยิบเขา ต้มไก่ นี่ลาบงัว นี่เนื้อ เฮ้ย นี่ผักผู้ขาแห้งตำหน้าตำหลัง ผักบุ้ง อันนี้ผักนางเลิศ ผักชะพูล่ะพี่น้องจ้า อันนี้หัวหอมใหญ่เด้อจ้า
เอาไม่ใช่สีน่ะ
หอมหน่อยก็มี
หวัดดีจ้า สวย 100 เมตร
กดแก้ให้
มา
บ่แม่นสวย 100 เมตร อันหวัดดีจ้า
มา มาค่ะ
สวย 300 เมตร
นี่ไอ้หนูไหมมาไหมพี่น้องจ้า
ก็ไว้สินจ้าเนาะ หวัดดีจ้า 300 เมตรเด้อ เขาสวยวะ
เฮ็ดจังใดมันถึง
ห้ามเบิ่งใกล้เนาะค่ะ
มาเขานี่จะ
เอา
กินโอ้นั่นของเขา เอายาวมาที่นี่
มันราคาเขาเด้อค่ะนี่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ากะพอดีแล้วเนาะ
ข้าวปึงชาแนลเด้อนี่ค่ะ
บ่กินน้ำบ่
นี่ก็ซ่านาว
ได้จกได้แล้ว โอ้ ขอโทษเด้อพี่น้องจ้า
ปึงซ่าแนว หมู่นี่ซ่านาวเด้อ
ซ่า ซ่า ซ่ากาแฟ
ยาว
อันนี้ซ่ากาแฟ หมู่นี่
ใช่หรอ
นี่แหละ เจ้ายับมาให้
ตีเลยนะหมานี่
พี่เราก็เห็น
หมานี่ หมานี่ กูตีเด้
เอาใกล้อันเขาอันนั้นเลย อยู่เอาเจ้าคนหนุ่ม
เออ เออ
แก้วอันไปทั้งหุ่นก็ได้บ่ยากจ้าแล้วล่ะ
เนาะ
นี่จังใกล้ลาบม้วน
ดึงลงไปวันที่
มันเป็นแผลได้กินทางใต้ ขอโทษขออภัย บ่ได้ตับได้แต่หัวใจพี่น้องจ๋า บ้านผู้ขามันเป็นกัน
มันบ่มี
มันบ่มี จังว่ามันตายอยู่จ้ะ
มันบ่มีตับ
มันบ่มีตับ
กินผักแม่ กินผักบุ้งแม่ กินจั่งใดก็ผักบุ้งแม่ บ่มีแก้ววะ
ผักบุ้งบ่ค่อยกรอบปานใดดอกพี่น้องจ๋า
บ่มีแก้วเนาะ
พ่อค้าเพิ่นเอามาให้ซื่อๆดอก ไม่ซื้อจักบาท
พ่อค้าเต็ม
เห็นแต่แม่ใหญ่ไป
เอามาฝาก บ่เคยฝาก
หุ่นห้องอีผู้ผ้าแม่ใหญ่หอ
ไปซื้อนำเพิ่นประจำ
จะว่ามาบ่หันวื้ยเมียสีคือบ้าหอแถวว่าซั่นดอก
มันเจ้ามาไหน มันเจ้าไหน
เอานั่งเฮียนดีกว่า
ว่า แม่ตะขามาเอิ้น แม่ตะขามาเอิ้นซอยยาแล้วสิไปดอก คือก็บ่ไหลก็บ่ทันได้ตากนะฮะ อิหยังก็บ่ทันได้แล้วจักอย่างเลยฮะ
ไปซักที่ดอกมันหั่นแต่หมู่นี่ล่ะ
ไปแล้วเราบ่พาจอดไป มันเขาก็สู้อันนั้นก็
เฮ็ดผักสวนมื้อนี้
ก็คือว่าแล้วแม่ว่านะ
เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดจัง
ตักอันนี้
สำบาย
โอ้ สิต้มไก่ไว้ให้หมาเพิ่นกินนำ จั่งเพิ่นต้ม ว่าสิทอดบ่ทอด <laughs>
ผู้ใด
เออ หาหมากินนำเนี่ยพะนะ
เจ้า
บ่พะไง
โอ้
เพิ่นจะเป็นผู้ต้ม
แซ่บอยู่เด้อ
มันอ่อนชูรส
โอ้ย
เอาน้ำยายปึ่งซะแนว เทใส่เครื่องห่อ
เว้าน้ำยายปึ่งซะแนว เทแล้วเครื่องห่อพุ่น 10 บาทใส่เทื่อเดียว
บ่ซื้อจักเทื่อ เรียบร้อย บ่พอใจ
โอ้ย อีหล่าไป คันไปรูดได้ อีหล่าเอามาเทื่อละ
ไก่กับบึ้มลงโลด
โล
จังว่าเพิ่นหัวโอ่งตัว เพิ่นกินเต้น
บ่เกี่ยวดอก
พอแนะนำดอกหว่า มันตั้งอก <laughs> แม่นอยู่ดอก หัวจะตายเก่าที่ว่า <laughs> เสียงกับเสียงเก่า หัวอยู่บ่ปานนั้นน่ะ
เพิ่นบ่กินนำบ่ลาบงัว
โอ้ย
เพิ่นกินนี่ยังแล้วเพิ่นว่า
เออ น้ำมาเพียงแล้วบ่บอกให้เจ้าฟัง
โอ้ ต้มไก่
บ่ได้สวน สวนพอดัง มันกินข้าวบ่แซ่บมันไม่สิ
เพิ่นซื้อปลาตัวละ 500 ปูน้อย ปลาน้อยโทษไป
ปลา
ปลาตองไก่
อืม
มาละ
แล้วก็ชุดก้อนน่ะ
บ่แซ่บติ
มันปลาเอามาไว้โดน
คันมันสูสิคืออยู่ กับผู้ลาบเป็นบ่อนนะ นี่ล่ะ
ผู้ใดสิลาบให้เพิ่นบัด ยายปึงบ่
เออ มันสิเฮ็ดเป็น
ของคนคือก็ไม้ท่อนตัว
ซ้อน
ซ้อนก็ซ้อนมันตัว
ซ้อนยังไงเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เพิ่นก็สิโทร
ต้องผู้ชาย
เพิ่นก็สิกันประกาศอยู่เนี่ยมาแล้ว
ผู้หญิงเขาเฮ็ดเป็นแบบ
ปลาตอง ลาบเป็ด ลาบไก่
ได้ยินผู้เว้า เขาเจ้าเว้าอยู่นี่ล่ะ
ลาบเป็นก็พ่อใหญ่แขก
เนาะ เออ พ่อใหญ่แขกละผู้หนึ่ง
พ่อใหญ่แขกนี่เราเฮ็ดเป็นน่ะ
กับไผ
แซ่บพร้อม
ผู้หนึ่งมีอีกอยู่ เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บพร้อม
แซ่บพร้อมเด้อพ่อใหญ่แขกเฮ็ด
แข้งตีแฮง โอ้ย พ่อใหญ่ออดจ้ะ ไปออดเฮียนบักหมู จักแม่นไผเฮ็ด ยันมันบักประหลาดอยู่ ว่าเขาสิฮู้จักว่าเขาลาบเป็นบ่ ว่าจะขายปลาตองเขานำข่อยเบิดแม่เพิ่น มันแซ่บแต่ยายปึ่งไปนะ มันบอก ลืมผ้า เอาเสื้อเจ้าของเสื้อ
บ่แซ่บนั่นเด้ ปึ่งชาแนลคักๆ ร้องมึงเสร็จแล้ว มีอันนี้แซ่บต้มไก่บัด
ก็มันก็เขาก็มันก็ต้มไปจัดคนส้ม ก็เอาส้ม
ไปเสียเจ้าอยู่
อีจ้ะ มันส้มมันก็แซ่บเลย มันก็ เท่าแล้วมันเป็นไปทั่วน่ะ นางคือโจโลกักแบบ
มันเผ็ดจะดอก
จังหวะนี้ว่ามันหลงคว้า
จะมักจะม่วน
จะงักๆ แล้วคนผิดบ่ไหวเด้
บักจันบ่นอนพี่นำเลยแม่นบ่
นี่ว่า
สองคืน
ตั้งงัก
มื้อที่แรกมันก็มากยังมื้อคืน
นี่ว่าตั้งงักน้องบ่ทานเขาเอิ้นพ่อเลยสุดเสิร์ลูกก็บ่อยู่
นอนบ้าน
หยังก็บ่อยู่
นอนคืนวันพฤหัสมาค่ำๆ
บอกตายเลยเด้อบัด
เมียบ่วันเด้
อ๋อฮะ
ทหารก็บอกตาย
ไปเข้างาน
ใครเหรอ
นี่แต่ว่าก็บอกตาย
มาเด็กมันได้ซื่อ
เป็นไงวะ
โอ้ย โอ้
อยากกินลาบงัวหาซื้อใส่ก็บ่ได้
ด่าข่อย
เออ
ไปหา
แซ่บพี่น้อง
เอราวัณกูจุ่มไปเบิดซุ่ม
ด่าฮอดข่อยแหม
เขาบอกขากันนำมาว่า เพราะไงนี่
ว่าลูกเราก็บ่อยู่ อีหยังเราก็บ่อยู่
ลาบร้อยหนึ่ง ผู้ใดอยู่ทางบ้าน
เดี๋ยวไปจังใดพะนะ
แยกไฟแดง
เอาพวกสูง
ให้มันกินผู้เดียวเลย
ขอให้เด้อพี่น้อง กินกะกินได้แต่สิเก็บบ่เองน่ะ
กินโลดมึง มึงอยากว่าซั่นเนาะ
ไผ
บักสัน ไปหากิน หาซื้อกินเบิดซุหม่องบ่ได้เนาะ มันบ่มี
ก็สนใจเนาะ
ได้ซื้อลาบเอา
ลาบก็บ่แซ่บแล้วติบ่ได้
เอาเจ้าไปซื้อไสกันเนี่ยหมูบ่
เอ้า มื้อนี้มันก็มีตัว
มื้อนี้เขาขามื้อนี่เขาบอกหมู
บ้านเขาขายบ่ขายมันก็สิจะนั่งอยู่
เออ เอาก็บ่ซื้อบ้านเฮา
บ้านเฮาก็บ่มี บ้านเฮาก็บ่มี
บ้านน่ะบ่ บ่มี
บ้านเฮาก็บ่มี มีแต่ซี้นเก่า
เขาขายบ่ขาด
แต่ฝากมื้อวันศีลถูกไหม
ตู้
นาเลี้ยงกับซี้นตู้คือกัน
อ้าว หมูแล้วเพิ่นสดซุมื้อเด้ล่ะ คันบ่แม่นวันพระ
เรื่องก็บ่มีคือกัน บ่ว่าแต่บ้านเฮาดอก มันเป็นจังใดล่ะบ่จัก
เอ้ย เอ้ยปึง แข้วดีๆ นะ ม้วนผักบุ้งใส่แน่
อุ้ย ไก่ก็เฮ็ดตอนสาหัสสาตุนครับ แล้วจะยอมที่ได้กินแต่น้ำ
จับเหียนกินก็มันเปื่อยสิจ้ะ
โอ้ย
ไปนำรถแม่นบ่นี่ก็ได้
บ่ มันเลยจ้ะ
เออ มาแต่โลตัส
ไปนำรถคือกัน เขามาส่งโลตัส
เขาตัดไปบ้านสดกว่าอยู่เด้ น้ำรถมันแบบว่าเขาขาย เขาจะว่ามันออกคลิปเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ตัวดีจักมา
หลายคนหลายเว้า ให้แต่แม่ปู่ก้าเนี่ยผู้เดียวทางสู่หมู่ อันหมู่มาหาคุยกันหลายโพด
อยากเว้านี่ล่ะ
มื้อนั้นบอก มื้อนั้นบอกว่ารถฉุกเฉิน
เออ ว่าผีเขาผีบ่แท้ เบาหวานเพิ่นเบิ่ง
เออ บ่จักเนาะ บ่เคยเห็น กูยังติดตาที่กูก็ว่าผีเขาอะครับ ตาหลวงหลายบ่ได้กล่องเพิ่นมาเอาเฒ่าแจ๋วไปนำมื้อใดเนาะ กูคิดว่า
ว่าไผ
ว่าแต่มื้อเฒ่าแจ๋วบ่สำบายแหม
บ่บาปมัน
เมื่อข้อยก็ญาติโทรศัพท์ออกมือเลยเนาะ ถามแม่สีแม่
ว่าแต่ผีติ เพิ่นยังอินเพิ่นยังหาเอาแนวมาใส่ตัว
เออ
ผีแม่น
ผีปอบเนาะ
บ่มีผี
เป็นตะลิ
เอาเจ้ากินข้าวบ่ เจ้าคือเจ้าไว้
อิ่มบ่
บ่ บ่
แซ่บ
ไปว่าบีอันขวดสีแดงเนี่ย มันปรุงหลายบ่ มันคือขมบ่แซ่บ เว้าซื่อพี่น้องจ้า แต่ว่าบ่จัก ซื้อเคยใส่แต่สีเขียว
บีสดมานำเขา
เอา คือได้สีแดง
เอาอยู่ร้านเขาเด้ล่ะ ร้านขายลาบงัวนี่เด้ อันบีสดมีเด้อแม่ซั่นเจ้
บ้าน
บีสำเร็จรูปฮะ
อยู่บ้านนาเลี้ยงน่ะ
มีหยังก็เอาตัวไปได้ป่ะ
มื้อเช้าเจ้าไปหยังมื้อเช้า
นี่ล่ะไปซื้อหัวของหนู ไปซ่อมรถเพิ่นนี่ดัง
มันเป็นหยังล่ะรถเพิ่น
เฮ้ย เอาของน้องเบิด มาพี่น้องจ๋า มากินพวกนี้กินที่ได้ยิ้มยอมยอมอยู่
โอ้ย หมวดนี่มันแขวบ่ดี
บ่ดีก็อื่นเอาโลด
สเตอร์บ่แล่น
โอ้ย เผ็ดผักแกงพี่น้องจ๋า คักคักคัก
เจ้าขาดผักอันนึงได้ยายปึง เจ้าขาดผักขา
ผักขามันต้องใส่กับตำบักหุ่ง
เจ้าม่วนเนี่ย
ผักขามากินกับบ่ถือกัน
มันเข้าก่อน เข้าบ่เข้าก็ใส่ด้วยกัน เห็นอันไผเนาะ จ้ากวาง
พี่น้ำเปิด
เดี๋ยววันนี้ทานเด้อพี่น้อง อันซ้อนเนาะ เพิ่นยำแจ่วเพิ่นดี จ้ากวางนะ
เว้าดี
เพิ่นยำอันนั้น
เว้าความแม่นติ
เพิ่นยำอันผักขาแหม แต่ว่าเบาเท้าม่วนม่วนไง <laughs> เจ้าอันซ้อนครับผู้ขาว่า มักอยู่ มักเพิ่นกิน เจ้าของแค่บ่ดีพี่น้องจ๋า แล้วกินยำๆ ยำๆ เทื่อละยอด ห่างเทื่อกับปุ่มเบิ่นกันละยังอยู่ว่า
ยำป้อนเนี่ย ยำป้อนเนี่ยจ้า
กินข้าวมึงก็คืออ้ายข้าวมึงเจ้าค่ะ
นี่ก็เด็กน้อยซื่อๆ นี่ สมหมายนั่น
แจ่วบ่มี
แจ่วห่างเบิดแล้ว จ้ำเอา อยากกินลาบก็จ้ำเอาพี่น้องจ๋า จักสิว่าจังได๋
แซ่บ
เอามาให้คุยพากันจ้ำ
แซ่บแซ่บ
คุยก็คุยแง้มๆ คำน้อยๆ พี่น้องจ๋า แจ่วเขาเจ้าบ่อยู่ ผู้ขาก็คือกัน แต่ว่ามันยังบ่อยู่ แต่ว่ามันสั่น
ๆ มีแต่ซุ่มเหลือหน่อยๆ ติ
ก็ได้ยำอยู่ เจ้านี่มันกล้วยเนาะ
ข่อยมันออกให้เห็นแล้ว
เพราะมึงมันกลางรัง
สูงว่าเบิดไปตัว
คุยกันภาษาพื้นบ้านเด้อพี่น้องจ๋า กูกูมึงมึง ผู้ขาเคยเว้ากันกับเขา
ไง อีหลาสิโซ อีหลาสิโซเบิดงัวเป็นโตบ่ได้ใส่แขวว่ะนี่
<laughs>
เห็นเบิดสุเล่มกัน
ให้ดอกเพิ่นงัวหลายตัว
ใส่หยังก็ใส่โลด เอาฮอดหมากเสียมใส่น้ำโลด
โอ้ย เว้าบาปหลาน
เว้าบาปข่อยเนาะ เขาห้านี่
มันก็ค่อยหลาย
เขาเจ้าหยอกกันพี่น้องจ๋า
โอ้ย
หลานเพิ่น เพิ่นได้ยาวซะหนักจ้ะ
ใส่เต็มรักเลยดิ
ความจริงเพิ่นมีงัวอีหลี งัวเพิ่นหลาย เพิ่นเลยเว้าหยอกหลานเพิ่น
บ่อยากได้ดอก เอามาให้สี่โตก็บ่เอา
เฒ่านี่สุดแล้ว เลี้ยงบ่ได้ งัวสิซน
ตายก่อนงัว
มันว่า <coughs> แม่นเต่าคนใดบุย่างงอมงององอไป มันสิซนเอา <laughs>
ให้เท่าใดก็บ่อยาก
เท่านี้ก็เว้าอ้อมๆ ซื่อดอกพี่น้องเอ้ย บึดบ่อยากดอกเพิ่นท่าทาง เฒ่าแล้วก็บ่อยากอันเลี้ยงซื่อล่ะเนาะ คนเฒ่า
ก็บ่เลี้ยงอะ ย่างบ่ไหว
แต่เลี้ยงเจ้าของก็สิตายอยู่แหม ย่างงอมงองอมงอไปได้เดี๋ยวนี้
เอ้า ไม้เป็นหยังบ่
มันฟ้า
มันถือกินกินงัว
อ้าว
จักบ่เจ้า
เนี่ยมันก็เอาสมาตัวเนี่ย
ไปไหมเนี่ย
สมาแม่จะเข้าฮะ
มันบักกี้บ่
โอ้ยบักกี้
คันบักกี้นั่น ตัวใดหนีหนีไว้หั่น
โอ้ย บักกี้
นั่นในทางใส่ซี้นงัว
เนี่ย มันเห็นหมาตัวเนี่ย
อยู่ซื่อๆ
ใส่ไก่พวกมันเลยล่ะ ถือกิน
ค่อยกิน
มันข้างมันเห็นหมา
เย้ เจ้าเฮ็ดหยังคะเรื่องหาเจ้า
โอ้ย จังได๋ยังว่าพังยาวลง มันพังเมีย นักใบขาม งวยงวยต้มเนาะ
ใบไม้หลายนะ
ลืมพี่น้อง ลืมหยัง ลืมผ้าเช็ดหน้า เหี่ยแตกหน้า ไข้เข้าแตกหลัง <laughs> แกงไก่กับซกเล็กเขาเอิ้น ก้อยงัวเขาก็เอิ้น ก้อยเนื้อเขาก็เอิ้น พี่น้องจ๋า ลาบเลือดเพิ่นก็เอิ้นเนาะ ซกเล็กเพิ่นก็เอิ้น
อีตาหยังก็เพิ่นเอาผ้าขี้ริ้ว
ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่ ส่งกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปึ่ง ชาแนลนี่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ เชิญคันตุ่มยุง พวกนี้นำกันบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่หัว